โอดบอนเป็นอาหารอันโอชะของชาวไทยพวนบ้านปังมาก ตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย มื้อนี้ ผมก็ได้พายายๆไป มื้อนี้เฮาก็ได้พา ยายๆครับไปเอาใบบอนครับ ซึ่งอยู่ท้องนานะครับ ที่มา ในครั้งนี้นะครับก็มีทั้งหมด สองคนครับก็คือ ยายไหมครับหรือยายน้องปาย แล้วก็ยายตุ๊กตาครับ อีกผู้หนึ่งติดภารกิจมาบ่ได้ก็คือยายแดง ยายดอกไม้นะครับ มาบ่ได้ ใบบอนนี่มันเองเกิดขึ้นตามที่สำครับ ที่สำน้ำหรือว่าที่ นาลุ่มครับ นาลุ่ม หรือนาที่มีน้ำ เป็นสำนะครับ ซึ่ง ขณะนี้กำลังย่าง ไปห้าใบบอนครับ เพื่อเอาไปประกอบโอดบอนครับ เป็นอาหารที่ ปราศจาก พิษต่างๆครับ เป็นอาหารที่หากิน ได้ ซึ่งบ่มีโรคมีภัยอ้าวครับฮอดแล้วครับฮอดปลาบอนแล้วนะครับ เนี่ยครับใบบอนเนี่ยคันนะครับคันถ้าหากว่าอย่าง คันถ้าหากว่าอย่าง <coughs> มันทึกตัวคนเราจะคันครับ คุณยาย เอาใบแบบใด
เอาใบบ่แก่เอาใบบ่อ่อนเอาใบขนาดกลาง
เออเอาใบขนาดกลางครับ ใบขนาดกลางเด้อ นะครับ เนี่ยเพิ่นก็เอามือเด็ดเอาครับ ใช้มีด ใช้มีด ปาดก็แต่ว่าอย่าให้ยางทึกแข็งเพราะถ้าเอาหลายครับใบบอนเนี่ยครับบ่ถ้าเอาหลาย อันนี้ยายน้อมก็
โอ้ย
เอา
เรียกว่าถ่ายรูปมาให้ไป
อ่อน
เรื่องงามๆมันก็นี่
อืม เออ ปลากระหกหน่อยนึงครับปลาปลาบ่อนนี่ครับ ซึ่งเป็นสำน้ำครับสำน้ำ น้ำก็มีตลอดนะครับน้ำไหลตลอดเลย นะครับเป็นน้ำไหลตลอด ขณะนี้ก็ เอาใบบอนได้ไล่เติบแล้วครับเนี่ย ได้พุทธประมาณทุ่งหนึ่งครับ ยายก็บอกว่าพอแล้ว ก็คงได้ประมาณสองหวด ชื่อคำว่าโอดบอนนี้ก็คงบ่มีเพราะว่าโอดบอนนี้เป็นอาหารประจำหลักของชาวไทยพวนบ้านปากมาก ซึ่งเป็นเจ้าตำรับนะครับ เอ่อเริ่มเดิมทีนั่นก็คือมีนายพรานคนหนึ่ง เอ่อเข้าไป ล่าเนื้อครับล่าเนื้อล่าล่าหมูป่านะครับแล้วทีนี้เพิ่นไปพกอยู่ ซุ้มครับพกอยู่เทิงต้นไม้นะครับเพื่อให้ยิง หมู หมูมากินใบบอนนะครับ วันนี้ก็พอดีเห็นหมูกินใบบอน ก็คง คงอีคันนะแต่ว่า คิดว่า คงบ่คันนะครับเพราะว่ากินแล้วมันก็ คันแล้วมันนี่คนก็อยากลองกินเบิ่ง กินทีแรกมันก็คันแต่ว่าหมูกินแล้วมันบ่เป็นหยัง พอดีกินแล้วเราเอามาลองเบิ่งมันก็คัน ก็เลยหาวิธีการ กำจัด ความคันตัวนั้นครับฆ่า ฆ่าความคันนั้นออกก็คือ เพิ่นก็เอาไปนึ่งครับเอาไปนึ่งใส่ ไอ้กับส้มป่อนครับนึ่งใส่ส้มป่อน แล้วมันก็หายคัน อันนี้บ่ได้เลือกเอาใบใหญ่เด้อครับเลือกเอาใบน้อยมัน เพราะว่าใบน้อยนี่มัน ไอ้ บ่แก่ครับกำลังหนุ่มอยู่ กำลังหนุ่ม อันใบแก่หลายก็บ่ดีครับใบแก่ ใบแก่นี่มันเป็นหยังยาย คันเลือกเอาใบแก่มันเป็นจั่งใด ยาย คันเลือกเอาใบแก่มันเป็นจั่งใด
ใบแก้มันก็ มัน มันก็เหนียวดีนะใบแก้มัน
เออมัน เวลาตำแม่นบ่ เวลาตำมันก็ตำยาก
น้อยปานนี้ก็เอาไปออไปกินแซ่บดี
อืม อืม
ตำจะบ่กรอบ
เออ ไอ้
ตำ ให้มันกินนึ่งดอง
มันจัก พู้นนะครับเป็นร้อยๆใบนะครับ ขณะนี้ยายทั้งสองก็เก็บเอาใบบอนได้แล้วทุ่งหนึ่งครับ ได้แล้วทุ่งหนึ่ง แล้วก็ของอีพอครับได้ประมาณจักสองสามหวดพู้นนะครับ ใบบอนแล้วก็มื้อนี้เพิ่นก็ได้
ข้างเจ้าช่องใบนี้ก็เอาไปเออเออนะ
เอาใบบอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซ่องยายก็ พากันกลับครับกลับไปบ้านแล้วก็เอาไปบ่มครับ เอาใบบอนไปบ่มบ่มไว้สามคืนครับเมื่อใบเรื่อง ใบเรื่องแล้วก็ได้เอามาซอยครับ ซอย หลังจากมาฮอดบ้านแล้วครับก็เอาใส่ในถุงนี้ไว้บ่มไว้ครับบ่มไว้สามคืน เมื่อใบมันเรื่องแล้วเราก็ ไอ เอาออกมาซอยครับ เอาวิธี ก็คือบ่มบ่มใส่ในทุ่งครับ ทุ่งที่อับ อ่าแล้วก็คมให้ใบมันแน่น